สีน่ารักไหม เกาหลีสุดๆ วันนี้เราจะมาทาน้องเบอร์ 02 กับ 05 นะคะ 02 จะเป็นสีมิลเชคแล้วก็ 05 จะเป็นสี Barbie Candy นะคะสองสีนี้นะ มาดูกัน ตัวแรกเราจะเริ่มจากน้องเบอร์ 02 สีมิลเชคก่อน จะได้เป็น base อันนี้เป็นลิปมีลีนนะคะ ลิปมีลีนตอนนี้กำลังฮิตเลยนะ อันนี้คือน้องเบอร์ 02 แล้วก็เวลาเช็ดก็คือน้องทิ้งสี stain ไว้ดีมากๆ อันนี้คือเบอร์ 02 นะคะ เป็นสีชมพูน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ อีกสีหนึ่งก็คือน้องเบอร์ 05 05 เป็นสี Barbie Candy นะคะ จะเป็นแบบสีชมพูแบบนี้ ตอนนี้จะทาด้านใน ให้มันมีความแบบชมพูชมพูด้านใน ประมาณนี้นะ น่ารักไหมทุกคน อันนี้คือสองตัวนี้นะคะ แล้วปากก็จะดูฉ่ำๆเดี๋ยวเราจะเช็ดนะคะ น้องออกมาประมาณนี้ สวยไหม สีแบบสุขภาพดีมาก นี่คือสองตัวนี้นะคะ 02 กับ 05